ค่ะ สวัสดีค่ะ เจี๊ยบสาวบ้านนา channel พี่น้องคะ มาพ้อกันอีกแล้วค่ะ มาเด้อค่ะ กินข้าวแล้วค่ะ กองข้าวคือเก่าแล้วค่ะ เต็มกอง มื้อนี้ก็ได้เมนูตำถั่วเนาะค่ะเนาะ หน่อไม้ส้ม มาเด้อค่ะ แซ่บๆ นำกันเด้อค่ะ ตำถั่วเผ็ดๆ แซ่บๆ แกงไก่ใส่หน่อไม้ส้มพี่น้อง นะคะ อ่อนๆ พี่น้อง ตำถั่ว แซ่บ ไก่บ่ไปนอนนะพี่น้อง ก็เลยต้องไล่ไก่ ผักเกษตร หน่อไม้ส้มขาวจ้ะ แซ่บค่ะพี่น้อง อ่อนๆ มาเลยจ้า ไก่ก็หลายหลายพี่น้อง แต่สาวๆอยู่นำคืนก็บ่นอน หมากอันนี้อยู่พี่น้อง แล้วก็เสิร์ฟ เสียงกับเปียฮ้องพี่น้อง อยู่ทุ่งนาจ้ะ ตำถั่ว ยุงก็หลาย แมงก็หลายพี่น้อง แกงหน่อไม้ส้มก็แซ่บแซ่บจ้ะอ่อนได้ดีพี่น้อง นะแกงหน่อไม้ส้มใส่ไก่ เนี่ย มื้อนี้เย็นๆ จ้ะ เย็นซวยๆ อยู่พี่น้อง ตำบักถั่วก็แซ่บๆ พี่น้อง นานๆ จะได้กินค่ะ คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายเนาะค่ะ ก็ได้แกงไก่ใส่หน่อไม้ส้มอ่อนๆ พี่น้อง นี่ก็ตำถั่ว ถั่วเด็ดมาจากต้นใหม่ๆ กรอบๆ พี่น้อง แซ่บคัก ต้มหน่อไม้ผักกระเฉดนี่แหละค่ะ หมากผักกระเฉด ไก่ก็หลาย ยุงก็หลาย ไก่ก็เที่ยวไล่อยู่นี่แหละค่ะ หลายให้ค่ะ คลิปนี้ก็ส่ำนี้เนาะค่ะ พี่น้องค่ะ แล้วคลิปหน้าพ้อกันใหม่นะคะ ฝากไว้เด้อค่ะ เทิงเผ็ดตำบักถั่วพี่น้องค่ะ ขอบคุณนะคะที่มารับชม สวัสดีค่ะ ไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย